เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 18 กรกฎาคม วันนี้ครับในรอบค่ำเรามาอัปเดตเรื่องของเลนี่โยโรกันก่อนเช่นเดิมนะครับโดยอัปเดตที่เข้ามาล่าสุดของฟลาบิซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวดังนั้นระบุว่าตอนนี้เลนี่โยโรผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทุกขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งของไทยหรือว่าที่อังกฤษก็ประมาณช่วงบ่ายๆซึ่งหลังจากนี้ครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการและก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าสโมสรจะประกาศทางการเลยหรือเปล่าส่วนการเปิดตัวพร้อมชุดแข่งน่าจะต้องมีการจัดเตรียมกันอีกครับอาจจะเป็นภายใน 1-2 วันนี้ส่วนอัปเดตเรื่องเบอร์เสื้อวันนี้ก็มีเข้ามาเช่นกันนะครับโดยก็เป็นรายงานของทางฟราบิสฮอปกินนักข่าวจาก RMC Sport ที่ระบุว่าเลนี่โยโรจะได้สวมเสื้อเบอร์ 15 ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับซึ่งก็เป็นอดีตเบอร์ของกองหลังระดับตำนานอย่างเนมันยาวิดิชเคยใส่ตอนยุคป๋าเฟอร์กี้ด้วยและกับความคืบหน้าล่าสุดกับดีลของเลนี่โยโรในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มเศษๆนะครับก็มีอัปเดตเข้ามาล่าสุดว่าตอนนี้เลนี่โยโรได้ลงนามจรดปากกาเซ็นสัญญาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับโดยที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่การลงนามระหว่างทั้ง2สโมสรก็คือแมนยูไนเต็ดกับลิวเท่านั้นส่วนอัปเดตหลังจากนี้ทุกคนก็สามารถไปติดตามที่เพจกันได้นะครับ เราไปกันที่ข่าวคราวความคืบหน้าในดีลของมานูเอล อูกาเต้กันหน่อยนะครับที่ตอนนี้หลายสื่อยกให้เป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือดีลที่ 3 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างแน่ชัดแล้วล่ะเพราะว่าเป็นเป้าหมายการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่สโมสรกำลังเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาโดยตลอดโดยเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากฟลาบิซิโอโรมาโนนะครับที่ได้ระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโฟกัสไปที่การคว้าตัวกองกลางตัวรับสักคนหนึ่งเข้ามาร่วมทีมภายหลังกำลังจะปิดดีลเลนี่โยโรเข้ามาร่วมทีมสำเร็จแล้วซึ่งในตอนนี้ทางกองทัพปีศาจแดงของเราครับกำลังจัดการเคลียร์อนาคตของบรรดานักเตะในตำแหน่งนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ที่กำลังมีความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียซึ่งแมนยูไนเต็ดกำลังรอฟังข้อเสนอส่วนคริสเตียนเอริกเซนตอนนี้ก็มีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงครับสกอตต์แม็กโทมิเน่เองก็กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะฟูลแลมและก็รวมไปถึงดาวรุ่งอย่างฮันนิบาลเมชบลีที่สอนจะโดนโละออกจากทีมเช่นกันซึ่งในตำแหน่งนี้ครับมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรับจากปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็น list เบอร์ต้นๆของสโมสรที่กำลังพยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงอยู่ที่ตัวนักเตะนะครับก็เปิดโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมด้วยหลังมีการคุยโปรเจกต์กับสโมสรไปบางส่วนแล้วซึ่งกับรายงานดังกล่าวนี้นะครับทางฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันก็ออกมาคอนเฟิร์มเช่นกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโฟกัสไปที่การคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้มาร่วมทีมนั่นเองครับ เราไปต่อกันที่อีกรายงานกับนักเตะในแดนกลางที่เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คือดีลของอาเดรียน ราบิโอซึ่งตอนนี้ยูเวนตุสก็ได้ออกมาแถลงยืนยันไปแล้วว่านักเตะตอบปฏิเสธการขยายสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งกับความคืบหน้าในดีลนี้ครับก็มีรายงานเข้ามาจากทางไมเคิลแพลนนักข่าวของแมนเชสเตอร์เวิลด์ที่ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับอาเดรียน ราบิโอแบบไร้ค่าตัวในตลาดนักเตะรอบนี้ เนื่องจากว่าสโมสรมองว่าเป็นการลงทุนที่ไม่สูงมากนะครับกับกองกลางที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่จะเข้ามาช่วยพยุงแดนกลางของทีมได้เป็นอย่างดีร่วมกับนักเตะที่ทีมกำลังจะนำเข้ามา รวมถึงที่มีอยู่แล้วด้วยหากว่าดีลนี้ทีมปีศาจแดงของเราเอาจริง ขั้นตอนต่อไปก็คงเป็นแค่การคุยรายละเอียดสัญญาส่วนตัวกับนักเตะเท่านั้นครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทีมผีแดงเรานะครับที่ได้ออกมาพูดถึงกองหน้าคนใหม่อย่างโจชัวเซิร์กซีซึ่งเขาก็มองว่านักเตะรายนี้จะเข้ามาเพิ่มมิติการเล่นให้กับทีมของเอริค เทนฮากได้อย่างแน่นอนแถมก็ยังเป็นการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่ดีกับราสมุสฮอยลุนเพราะว่าทั้งคู่ต่างอายุน้อยและก็ต้องการโอกาสในการลงสนามนอกจากนี้ก็ยังสามารถทำให้ทีมปรับแผนมาเล่นเป็นระบบกองหน้า2คนได้เช่นกันเพราะว่าทั้งสองมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนและเขาก็มั่นใจว่าโจชัวเซิร์กซีจะไปได้สวยกับการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้หลุยส์ซาฮาก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มี work rate ในแต่ละเกมที่สูงมากๆจากที่ผมเช็คมาเขาเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับเกมรับฝั่งคู่แข่งได้เป็นอย่างดีเลยล่ะแต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือเขาสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองเพราะว่าเขามีการเล่นที่ฉลาดมากคล่องแถมก็ยังตัวสูงใหญ่ไปกับบอลได้ดีซึ่งกับคุณสมบัติของเขาที่ติดตัวมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้เมื่อเขาเจอกับโค้ชกองหน้าที่นี่เรามีรุดฟานิสเตรอยดังนั้นเขาจะได้รับประโยชน์มากมายเลยล่ะอย่างเช่นการวิ่งหาช่องการเคลื่อนไหวเพื่อหนีกองหลังหรือจะเป็นการจบสกอร์ที่เขาอาจจะต้องปรับปรุงอีกสักหน่อยนึงโจชัวเซิร์กซีเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงอยู่แล้วเขาเป็นนักเตะที่คาดเดาได้ยากเลยนะเพราะว่าเขานะเป็นนักเตะที่มีไหวพริบที่ดีซึ่งนี่แหละคือข้อแตกต่างอย่างชัดเจนกับราสมุสฮอยลุนดังนั้นด้วยสิ่งที่โจชัวเซิร์กซีมีมันก็สามารถทำให้ทั้งคู่อาจจะเล่นร่วมกันได้ด้วยระบบกองหน้า2คนทั้งคู่ต่างมีรูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแกร่งและมันก็จะทำให้ผู้จัดการทีมมีทางเลือกที่ใช้งานในสนามมากขึ้นด้วยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นมันจะเป็นการแย่งชิงตำแหน่งที่เข้มข้นระหว่างทั้งสองคนด้วยและด้วยอายุของพวกเขานะทั้งราสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซีคงไม่อยากเป็นตัวสำรองแน่พวกเขาคงต้องแข่งขันกันอย่างเต็มที่และพิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเขาน่ะสามารถเป็นกองหน้าที่ดีในพรีเมียร์ลีกได้ดังนั้นมันคงจะน่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะที่เราจะได้เห็นกัน เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของพอลอินส์นะครับโดยอดีตกองกลางรายนี้ได้ออกมาพูดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็ได้ชี้เป้าไปที่โอลิวัตกินส์กองหน้าตัวเก่งของแอสตันวิลล่าที่น่าจะเข้ามาเติมพลังงานในเกมรุกของทีมปีศาจแดงได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ที่ทีมก็น่าจะต้องการหากองหน้าประสบการณ์เข้ามาสักคนอยู่ดีครับถึงแม้ทีมเพิ่งจะเซ็นสัญญากับโจชัวเซิร์กซีเข้ามาหมาดๆแต่เขาก็มองว่านั่นเป็นแค่นักเตะที่เพิ่งก้าวพ้นคำว่าดาวรุ่งแถมก็ยังมาจากต่างลีกแต่การที่แมนยูไนเต็ดจะล่าดาวยิงที่พร้อมช่วยทีมทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวกับลีกใหม่โอลิวัตกินส์ก็น่าจะเป็นคำตอบที่สโมสรกำลังตามหาอย่างแน่นอนครับซึ่งกับเรื่องนี้พอลอินส์ก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า อย่างที่เราเห็นว่าแอนโทนี่ตั้งแต่ซื้อมาเขาก็ยังไม่เคยอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีเลย และเราควรจะหาใครสักคนเข้ามาแทนที่เขาหรือเปล่า เพราะหากปล่อยไปแบบนี้แล้วเขาก็ยังคงเป็นแบบเดิม ทีมก็มีแต่จะเสียหายระหว่างทาง มาคัส แรดฟอร์ดก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ผมไม่เชื่อว่าเขาจะกลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้อีกแล้ว ทุกคนเลิกฝันว่าเขาจะกลับมาเล่นแบบเมื่อปีก่อนหน้า เพราะอาการของเขามันหนักจริงๆ คุณดูเกมปรีซีซั่นนัดแรกสิ เขาเลี้ยงไม่ผ่านกองหลังแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ และนั่นคือทีมจากลีกนอร์เวย์ด้วย รวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างรัสมุส ฮอยลุนที่ผมคิดว่าเขาน่าจะเหมาะเป็นแค่ตัวสำรองไปก่อน เก็บประสบการณ์ไปก่อน เขายังฝากความหวังอะไรมากไม่ได้นี่คือพื้นที่ 3 แนวรุกที่เป็นตัวหลักของทีมในช่วงเริ่มต้นซีซั่นก่อน ซึ่งผ่านมากว่าครึ่งซีซั่นทั้งหมดต่างสอบตก และมันจึงกลายเป็นปัญหาของทีม แต่ก็โชคดีนะที่รัสมุส ฮอยลุนกลับมาได้ในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง แต่ที่นั้นแล้วผมก็อยากจะแนะนำแค่ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะ ผมคิดว่าเราต้องการได้กองหน้าระดับท็อปจริงๆ ซึ่งนั่นก็คือโอลี่ วัตกินส์ เขาเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์ในลีกอังกฤษ และผลงานของเขาก็พิสูจน์มาแล้วว่าเขาเป็นของจริง หรืออีก choice ก็คือไอแวนโทนี่หนึ่งในสองคนนี้แหละผมคิดว่ายังไงสโมสรก็ควรจะนำเข้ามาสักคนหนึ่ง ทั้งคู่จะสามารถเติมประสบการณ์ในแผงเกมรุกให้กับทีมได้เป็นอย่างดี ผมขอพูดในตำแหน่งกองหลังบ้างนะ ผมหวังว่าทีมงานหลังบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะทำอะไรสักอย่างกับเจอราร์ด แบรนเวดผมแน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยจับตาดูดาวรุ่งรายนี้อยู่ ซึ่งสำหรับผมเขาเป็นกองหลังตัวกลางที่น่าสนใจมาก และนี่คือกองหลังดาวรุ่งที่ดีสุดของอังกฤษในเจเนอเรชันใหม่ และผมก็เชื่อว่าเขาจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากด้วย ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ